ต่ออะไรครับ ดีใจ
ได้ไอติมสองแท่ง
โอ้โห ได้กินไอติมสองแท่งแล้วดูหน้าสิเนี่ย
ตอนแรกร้องไห้
ตอนแรกร้องไห้อยู่นะ
สวนสนุกปิดแล้ว
อะไรนะคะ
จะขึ้นไปเล่นสวนสนุกแต่เขาปิดแล้ว
อ๋อ ไปเล่นมาแล้วแล้วแวะกินข้าว
ใช่พอกลับไปอีกทีนึงเขาปิดแล้ว ร้องเลย
<laughs> แล้วนี่พอได้ไอติมไปสองแท่งดูหน้าสิ <laughs> ยิ้มยิ้ม ยิ้มไม่หยุด กินคนเดียวสองแท่งเลยเหรอครับ ฮะ หมดเหรอ
มา
อือหือ เสียงดังฟังชัด แม่ขอแท่งหนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
แค่นี้ครับ
อาม อื้อหือ
ไป
โอ้โห คนเดียวสองแท่งเลยนะคะ เด็กคนนี้เนี่ย
เฮ้ยลงลิฟต์นี่
<laughs> แล้วดูเวลาที่กินไอติมเมื่อไหร่น้องเดลก็จะต้อง slow life นะ ไหนเดินสิครับ
มาแล้วลูก
<laughs> เดิน เดินแบบ slow life <laughs> อีกแท่งหนึ่งขอ ให้ปะ ให้ไหม ให้ด้วย อุ้ยน่ารัก กินด้วยกันไหมคะทุกคน <laughs> เอ้ยแน่ๆเอาขอคืนได้อย่างนั้นอ่ะ เอา
ป๊าป๊าพูดไม่ได้นะ ไอ้ตัง ไอ้หมอตา
ไหนใครชอบกินไอศครีมมั่ง คอมเมนต์บอกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาแล้ว ไปก่อนนะ บ๊ายบาย